สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้ผมพามาแถวๆถนนราชดำเนินกลางราชดำเนินนอกครับ มา อัปเดต ภาพบรรยากาศล่าสุดแถวๆบริเวณนี้นะครับมีอะไรคืบหน้าไปบ้างก็จะพา ทุกท่านมาชมกันครับผมยืนอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ บรรยากาศรอบๆก็ ยังคงเป็นการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มและก็สายสีม่วงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบนสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับไกลๆนั่นก็จะเป็นท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศที่จะเดินทางไปที่โบเบ้ได้ด้วยครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านขวามือก็คือป้อมมหาการนะครับจะอยู่ติด คลองรอบกรุงครับคลองรอบกรุงจะมีอยู่3ส่วน ส่วนแรกก็คือ คลองหลอด แล้วก็จะเป็นคลองรอบกรุงที่เรายืนอยู่เนี่ยครับแล้วก็จะมีอีกคลองหนึ่งก็คือ คลองผดุงกรุงเกษมครับ ตรงนี้กำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับแล้วก็สายสีส้มครับ แถวๆนี้ก็จะเป็นสถานีร่วมนะ เป็นสถานีที่4ของ รถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ใช้สถานีร่วมกัน เดี๋ยวเราเดินชมภาพบรรยากาศรอบๆนี้ไปด้วยกันครับด้านซ้ายนี่เป็นป้อมมหาการนะครับ1ใน14ป้อม ของ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ยังคงเหลือป้อมปราการอยู่เพียง2ป้อมนั่นก็คือป้อมพระสุเมรุที่อยู่บริเวณสวนสันติชัยปราการและก็อีกป้อมหนึ่งก็คือป้อมมหาการ ที่อยู่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศเนี่ยครับ เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ครับ แล้วก็จะเป็น วัดราชนัดดา ที่อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะครับ เรากำลังเดินอยู่ที่ถนนมหาชัยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในสวนมหาการนะครับ บรรยากาศ โดยทั่วไปส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะชอบเดินเที่ยวตามจุดต่างๆนะฮะ มีจุดเชื่อมต่อกันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับกรุงเทพมหานครปรับปรุงพื้นที่ทางเดิน ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้ กรุงเทพมหานคร ให้กับประชาชนทั่วไปได้เดินชมกันอย่างสะดวกสบายนะครับ เราเข้ามาด้านในนี้แล้ว ร่มรื่นครับเป็นการปรับปรุงพื้นที่กันมาอย่างต่อเนื่องด้านในนี้มี พันไม้หลากหลายมากๆนะครับ เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกัน มองจากจุดนี้เราเห็นโลหะปราสาท ที่งดงามมากๆ นักท่องเที่ยวก็จะเดินชม ไปรอบๆเมืองนะฮะ แล้วก็จะมาถ่ายรูปกันที่ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ ถ้าเดินเข้ามาในสวนนี้เราก็จะเห็น วัดสะเกษนะครับ ภูเขาทอง อาจจะมีต้นไม้บัง แต่ก็สามารถมองเห็นได้ครับ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะที่ มีพันไม้หลากหลายมากๆ จะเป็นจุดสำหรับนักท่องเที่ยวเดินท่องเที่ยวตามคลองครับ คลองรอบกรุง ตรงนี้ครับน่าสนใจมากๆ คลองรอบกรุงนี้ประวัติเรียกว่า ถ้าใครได้มาที่นี่แล้วเรามาอ่านประวัติกันแล้วจะเข้าใจเลยครับว่าเราใช้เชลยศึกชาวเขมร ประมาณ10,000 คนครับ ใช้สำหรับลอกคลอง รอบกรุง คลองรอบกรุงก็ จะมีอยู่3ส่วนอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเนาะ โอ้ มีพันไม้หลากหลายมากๆ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่กำลัง รดน้ำต้นไม้กำลังปรับแต่งพื้นที่ภายใน มีป้ายตรงนี้บอกนะครับ จะมีบอกประวัติความเป็นมา เดี๋ยวเราเดินไปชมด้วยกันครับ คลองรอบกรุงแห่งนี้ใช้เชลยศึกชาวเขมรประมาณ10,000 คนครับ สำหรับขุดคลองแห่งนี้นะ คลอง รอบกรุง ตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้อมปราการเริ่มตั้งแต่ ป้อม พระสุเมนที่อยู่ ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ป้อมที่2ก็เป็นป้อมยุคลธรอยู่แถวแถววัดบวร ป้อมที่3เป็นป้อมมหาปราบนะ อยู่แถวแถวสะพานบรรชาติ ส่วนตรงนี้ป้อมมหาการอยู่ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ ใช้เชลยศึกชาวกัมพูชานะ ประมาณ10,000 คนครับ ขุดลอกคลองแห่งนี้นะครับ เป็นป้อมเป็นเกราะรัตนโกสินทร์ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นป้อมหมู่ทะลวงครับ ทุบไปเมื่อปีพ.ศ. 2440 ครับ แล้วก็จะมีป้อม เสือทะยานอยู่แถวแถวสะพานดำรงสถิต ป้อมมหาชัยอยู่แถวแถวสามยอด แล้วก็ป้อมสุดท้ายอยู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งใต้ก็คือป้อมจักรเพชรอยู่แถวแถวสะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธ หลังจากนั้นไปก็จะเป็นป้อมที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ จะเป็นป้อมท่าเตียน ป้อม ท่าพระจันทร์ ป้อมพระอาทิตย์ครับ เรียงเรียงกันไปเลย แล้วก็ไป ชนกันกับอีกป้อมหนึ่งก็คือป้อมพระสุเมนที่อยู่แถวแถวพระอาทิตย์นะครับ เดินไปด้วยกัน จุดนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินท่องเที่ยวนะครับ คลองรอบกรุงนี้ได้รับการปรับปรุงพัฒนาจากกรุงเทพมหานคร ให้เป็นทางเดินท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ตรงนี้เรียกว่าปลอดภัยมาก ก็จะมีป้อม เดินเดินมานี่ก็จะมีพี่ๆเขากำลังดูแลสวนกันอยู่ แล้วก็จะมีป้อมนะ ป้อม เหมือนป้อมยามรักษาความปลอดภัยนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ นี่คือเป็นทางเดินที่สร้าง เสร็จเมื่อไม่นานนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน ทางนู้นก็เดินไปทะลุ ถนนมหาชัยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆนะครับ ไม่อยากเดินอยู่ริมฟุตบาท สูบเอาควันพิษนะ ผมแนะนำเลย คลองรอบกรุง เริ่มตั้งแต่ป้อมมหากาฬเนี้ยเราสามารถเดินทะลุไปที่ สะพานพุทธสะพานพระปกเกล้า แล้วก็เชื่อมไปยังฝั่งธนบุรีได้เลยครับ เดินสบายมาก สองฝั่งคลองนี่สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นการเดินท่องเที่ยวเดินออกกำลังกายไปด้วยชาวต่างชาตินิยมมากๆเลยนะครับ ผมมาวันธรรมดาก็อาจจะ เห็นนักท่องเที่ยวน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบปั่นจักรยานนะ เขาจะชอบมากๆเลยครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วย นะครับ เราเดินชมบรรยากาศกันไปน้ำก็ไม่เหม็นนะครับ น้ำก็เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ คลองรอบกรุงเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้ขุดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2326 นะครับ เพื่อเป็นคูคลองชั้นกลางของพระนครโดยมีป้อมมหาการแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของคลองรอบกรุง เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมือง ป้อมมหาการแห่งนี้เป็น ป้อมมหาการ 14 แห่งที่สร้างขึ้นพร้อมกับกำแพงพระนครเพื่อป้องกันเมืองนะครับ คลองแห่งนี้เชื่อมกัน กับแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณป้อมพระสุเมรุสวนสันติชัยปราการไปออกอีกฝั่งหนึ่งก็คือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาแถวแถวสะพานพุทธครับ ชาวบ้านก็จะเรียกคลองรอบกรุงแห่งนี้ตามชื่อที่คลองผ่านนะครับ เช่น ถ้าผ่านบางลำพูก็จะเรียกคลองบางลำพู ผ่าน สะพานหันก็จะเรียกคลองสะพานหัน ผ่าน โอ่งอ่างก็จะเรียกคลองโอ่งอ่างครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ทำการปรับปรุงคลองรอบกรุงทั้ง 3 แห่งนะครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม เป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยครับ มีการปรับภูมิทัศน์ สร้างทางเดินเรียบคลอง เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สามารถเดินท่องเที่ยว จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างสบายๆเลยครับ และริมคลองทั้งสองฝั่งก็จะมีการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเพลิดเพลินได้มาท่องเที่ยวกันด้วยครับ สะพานที่อยู่ด้านหน้าก็คือสะพานสมมติอมรมาศ อยู่บนถนนบำรุงเมือง ฝั่งขวามือเราสามารถเดินไปที่เสาชิงช้าได้นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะไปปะปาแมนสีไป โบเบ้ไปหัวลำโพง ได้ด้วยเช่นกันครับ เริ่มตั้งแต่จุดนี้ไปนะครับสองฝั่งคลอง รอบกรุงคลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะเราสามารถจะเดินได้ทั้งสองฝั่งไปจนถึงนู้นเลยครับสะพานพุทธสะพานพระปกเกล้าเลย สะอาดสะอ้านมากๆมีการปลูกต้นไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ไว้สองริมฝั่งนะครับเราจะเห็นความสวยงามของคลองรอบกรุงแห่งนี้ ตอนนี้ผมพามาที่สะพานดำรงสถิตนะครับจะพาไปดูการสร้างสะพาน 3D ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับคาดว่าเดือนตุลานี้ก็จะได้ใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปสำรวจดูตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่ครับ น่าสนใจมากเลย เริ่มสร้างมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับวันที่15น่าจะแล้วเสร็จประมาณ31ตุลาคมครับเสร็จแล้วน่าจะเป็น จุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เดิน เที่ยวเล่นได้เดินถ่ายรูปสัมผัสบรรยากาศสองริมฝั่งคลองโอ่งอ่างครับ ผู้ดำเนินการก่อสร้างก็เป็นบริษัท ปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือ SCG ร่วมกับภาคีเครือข่ายสร้างสะพานแห่งนี้มอบให้กับกรุงเทพมหานครให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันใกล้ๆนะครับลักษณะของสะพานจะเป็นแบบไหน สร้างเสร็จแล้วจะสวยงามน่าชมเพียงใดเดี๋ยวเราเดินไปชมด้วยกันครับ เห็นไกลๆ ตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟสามยอดนะครับ จะเห็นว่าคลองโอ่งอ่างคลองรอบกรุงแห่งนี้เดินเชื่อมจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้อย่างสบายๆเลยครับและมีความปลอดภัยด้วยสำหรับ คนที่ต้องการเดินท่องเที่ยวชมเมืองชมคลองนะ ไปได้หลายจุดเลยทีเดียวครับ สะอาดสะอ้านนะดูแลกันอย่างดีเลยบางจุดก็จะมี เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับคอยเดินตรวจตากันแล้วก็คอยเก็บกวาดใบไม้แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยครับ ลักษณะของสะพานที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็จะเป็น รูปแบบของ 3D นะครับเป็นสะพานคนเดินที่มีรูปโครงสร้าง เป็นเกลียวน้ำเกลียวคลื่นครับ กำลังมีการก่อสร้างอยู่ เสร็จปลายเดือนตุลาก็จะได้ใช้ประโยชน์เลยครับ ทั้งสองฝั่งของริมคลองโอ่งอ่างคลองรอบกรุงแห่งนี้ก็จะมีงานศิลปะให้เราได้ชมกันด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครที่ สำนักงานเขต พระนครจัดอยู่เป็นประจำนะครับในทุกช่วงเทศกาลเลย เสร็จแล้วคงจะสวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับเป็นบันไดเป็นขั้นๆขึ้นไป เชื่อมสองฝั่งคลอง เมื่อเราเดิน ออกมานะครับก็จะเห็นภาพงาน ศิลปะนะครับที่มีการสร้างสรรค์กันอยู่ทั้งสองฝั่งคลองเลยครับ เดินได้ทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยครับ สะอาดมากมากๆนะฮะ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะครับถัดจากสะพานดำรงสถิตก็จะเป็นสะพานภาณุพันธ์ครับบนถนนเยาวราชนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเยาวราชได้เลี้ยวขวาก็จะมาที่พาหุรัตน์ครับ มาพาหุรัตน์มาที่ ดีโอสยามก็ได้ไป ปากคลองตลาดก็ได้ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปเยาวราชไปสำเพ็งนะครับไปนู่นเลยไปหัวลำโพง ไปตลาดน้อยไปทรงวาดโอ้ทะลุไปหลายที่มากๆเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่งของ คลองรอบกรุงครับที่ ต้องบอกว่า ถ้าใครอ่านประวัติแล้วก็จะทึ่งมากๆนะครับใช้แรงงานเชลยศึกชาวกัมพูชาหรือว่าเขมร ขุดคลองแห่งนี้ จำนวนหมื่นคนครับ เรียกว่าใครได้อ่านประวัติแล้วจะต้องทึ่งมากๆเลยครับผมเองก็มีโอกาสได้มาดูประวัติครับ แล้วก็มาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันได้ฟังกันครับ ผมเองไม่เคยได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของการขุดคลองรอบกรุงเลยนะครับ รอบๆของเกาะรัตนโกสินทร์มีกำแพงเมือง มีป้อมปราการ จำนวนเท่าไหร่ไม่เคยได้เรียนรู้เลยครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน หลังจากได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ได้มาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังครับ ก็ ทึ่งอยู่เหมือนกันครับใช้เชลยศึกชาวกัมพูชาหรือว่าเขมรจำนวนน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นคนครับใช้ในการขุดคลองแห่งนี้นะครับ เพื่อใช้เป็นกำแพงเป็นป้อมปราการ ป้องกันเมืองน่าทึ่งมากๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเดินชมเมืองนะครับหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวแนะนำเลยครับ คลอง รอบกรุงคลองรอบกรุงแห่งนี้นะครับน่าสนใจมากๆเราสามารถเดินเชื่อมไปตามจุดต่างๆได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมเลยผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรเนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพครับ ต่อจากนี้ไปก็จะพยายามทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ